ไม่กล้ามองไม่กล้ามอง ว้าย unique เต็มเลยแกดูดิ unique เต็มเลยตามังกรคือมันน่ารักมากอุ้ยเก่งอะ ทุบตบกันหมดเลย สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ soomnyvivii วู้ฮู้ วันนี้นะคะเรามาอยู่กับเกม Meta Toy Dragon Saga นั่นเอง เย้ ซึ่งหลายๆคนนะคะอาจจะสงสัยว่า เฮ้ยพี่ปาเกมนี้มันคือเกมอะไรทำไมไม่เคยเห็นมันเลย เกมนี้นะคะจะเป็นเกมแนว collectible RPG ค่ะทุกคนที่จะให้พวกเราเนี่ยสะสมนะ แล้วก็อัปเกรด Unique Toy Dragon ของเราค่ะ เราจะต้องเพลิดเพลินไปกับการวางกลยุทธ์อะไรพวกนี้นะทุกคนและที่สำคัญนะเขามีคอนเทนต์ที่หลากหลายมากในเกมนี้ ไม่ใช่แค่การสะสม dragon อย่างเดียวนะทุกคน เพราะว่าตัวละครแต่ละตัวที่เป็นมังกรเนี่ยเขาก็จะมีความสามารถที่หลากหลายทำให้เราเนี่ยสามารถจัดทีมแล้วก็เอาไปต่อสู้ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ PVE หรือว่า PVP นะเขาก็มีให้เราเลือกเล่นเยอะมาก เขามีระบบของ Town System ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่าจะเป็นยังไง ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ปางกันก่อนนะคะ แล้วเราเข้าไปดูในเกมพร้อมๆกันเลยท่าดานและนี่ก็คือเมืองของเรานั่นเองค่ะ คือน่ารักมาก จะบอกว่าเมืองอ่ะมันสามารถต่อขึ้นไปได้เรื่อยๆเลยนะ ตอนนี้เมืองอ่ะยังไม่ได้ up เพราะว่าเดี๋ยวมารอ up พร้อมกับน้องๆนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรา up แล้วอ่ะมันก็จะสามารถขึ้นไปอีกได้เรื่อยๆนะแกดูดิหน้ามังกรคือมันน่ารักมาก ซึ่งเมืองของเรามีชื่อว่า Block Town นะคะทุกคนเราสามารถอัปเดตไปเรื่อยๆแล้วเราสามารถหาทรัพยากรจากในเมืองของเราได้ดูอย่างตรงนี้นะ นี่บ้านหลังนี้ของพี่ปาง คือเขาอะจะคอยผลิตของให้เรานะคะ ทุกคนนี่ตอนนี้เขาก็ผลิตตรงนี้ให้เห็นปะเราอะยิ่งมีบ้านขึ้นเรื่อยๆ มันก็ยิ่งดี มาเดี๋ยวจะอัพบ้านให้ดูรอบนึงก่อน เห็นไหมว่าตอนนี้พี่ปางอะยังไม่ได้เริ่มอัพเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะมารออัพพร้อมน้องๆนะคะว้ายแรงปะ น่ารักมากเลยอะมันเป็นแบบแนวที่แบบพี่ปังชอบเพราะว่ามันมีหลากหลายฟังก์ชันในเกมเดียวนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นเมืองไม่ว่าจะเป็นต่อสู้วางแผนกลยุทธ์นู่นนี่นั่น ตัวละครให้เราสะสมไปอีกเยอะมาก มาอัพเมืองดีกว่า <laughs> พูดเยอะเพราะว่าน่ารักอะขออนุญาตอัพเลย เวล2เวล2ตึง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 เย้ คือเมืองเวล2ของเราอะถ้าเกิดว่าเราอยากจะวางของเข้าไปได้อีกอะมันก็ได้ไง เปิดห้องนี้ก่อนเลย ห้องนี้ก็จะเป็น Airport ของ Block Town เราเนี่ยค่ะทุกคน เปิดเลย และนี่นะคะก็จะเป็นเมืองของเราค่ะ แต่ตอนเนี้ยแกดูดิว่าในเมืองของเราอะประชากรมันน้อยป้าดูมันเดินแบบหลอมแหลมหลอมแหลมอะไรแบบเนี้ยมันไม่ดีเลยฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสุ่มตัวละครกันค่ะ ซึ่งตัวละครในเกมนี้เนี่ยมันสามารถสุ่มได้ทั้งเป็นตัวละครที่เป็น dragon นะ แล้วก็ยังสุ่มได้ที่เป็นสัตว์เลี้ยงด้วยเดี๋ยวเราไปดูกัน ก่อนที่จะไปสุ่มพี่ปังขอพามาดูก่อนว่าเรามีตัวละครเยอะมากแค่ไหน นี่นะคะเป็นตัวละครที่มีทั้งหมดในเกมนี้ ซึ่งมันจะมีระดับ tier ด้วยนะทุกคน tier ที่มันเจ๋งสุดๆก็คือ tier S ใช่ปะวันนี้เราจะลองหา tier S ประจัดใส่ทีมเรากันดูนะคะโอ้ยมันเยอะมากเลยอะมันเยอะมากจริงๆอะแกมันเยอะแบบ เอ้ยแล้วเมื่อไหร่จะดันสุดล่างอะไม่ถึงสุดสักทีมันเยอะมากจริงๆอะขนาดที่แบบพูดไปเรื่อยๆมันก็ยังจะไม่สุดอะเรามาลองสุ่มตัวละครกันดูนะคะ มันจะมีหลายแพ็กเกจให้เราเลือกเยอะมากๆเลย เดี๋ยวพี่ป้าจะขึ้นให้ดูนะว่า ตัวละครที่เป็นระดับ tier S เนี่ยเขาเป็นยังไงนะคะทุกคน จะบอกว่า tier S เนี่ยมันดีมากๆเลยนะ เพราะว่าความแข็งแกร่งของแต่ละตัวมันจะไม่เหมือนกันใช่ปะมีประโยชน์ในการ PVE ด้วยแล้วก็ PVP ด้วยนะคะ ในการสำรวจก็มีประโยชน์มากสุดๆเลยน้องๆ เนี่ยอาจจะเด่นในเรื่องของการโจมตีในการใช้สอยอะไรแบบนี้หรือเป็นทีม synergy นะคะ การร่วมมือกันภายในทีมอะไรอย่างเงี้ยก็คือดีมากๆเลย เดี๋ยวให้ดูนะว่ามีตัวอะไรบ้าง ลองสุ่มดูแล้วกันเนาะสัก10แผ่นค่ะว้ายมาแล้วมาแล้วมาแล้วขอแบบ rare ๆเลยนะ เอา rare ๆมาเลยนะ น้องเป็นของเล่นเนาะ rare rare หุยทอง หุยลุงมาก และตัวที่ออกปึ้ง ไม่กล้ามองไม่กล้ามอง อุ้ยเราได้ uncommon มานะคะ หลายตัวมากแต่สองตัวเนี้ยพี่ว่ามันต้อง rare มาแน่ๆเลยอะ อุ้ย ได้เป็นตัว rare นะคะ มีอาแล้วก็อีกตัวหนึ่งขอเป็น rare rare เฮ้ยทองมากทองสุดๆ legend legend เป็น unique ค่ะ ชื่อว่าน้องเซเลน่าไว้ แรงอะแต่งตัวแรงมากเลยอะเซเลน่าว้าย unique เต็มเลยแกดูดิ unique เต็มเลย นี่แหละทุกคนที่ต้องการนี่คือตัวระดับ legendary และน้ำตาจะไหล น้ำตาจะไหลเดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆนะ โอ้ยน้ำตาจะไหลอะทุกคนดูนะคะ เมื่อเราไปสุ่มมาแล้วเนี่ยตัวละครเราเยอะขึ้นอะเมืองของเราก็ยิ่งใหญ่ขึ้น มีชาวเมืองของเราเยอะขึ้น เป็นน้อง dragon toy มาเดินยุกยิกยุกยิกในเมือง มันน่ารักตรงนี้แหละแก มีตัวละครแล้วเราจะไม่มีสัตว์เลี้ยงได้ยังไงวะ วิธีการทำสัตว์เลี้ยงคือแล้วนะคะ เราก็จะเข้าไปที่โรงงานนะคะ แล้วก็ทุบตุ๊บเหมือนกันค่ะ จากนั้นเราจะพ่นสีเข้าไปพิวพิวพิวนะคะ และออกมาค่ะ เป็น โอ้ยน่ารักมากได้ unique สองตัวเลยเหรออุ้ยแรงอะเราได้ unique มาทั้งหมดสองตัวเลยนะคะ เป็นน้องฟูนิกับดูรินั่นเองอุ้ยที่เหลือก็ได้อยู่เดี๋ยวเราเอาไปใส่ให้หลาย ๆ ตัวเลย up ตัวละครให้ดูสักหนึ่งตัวนะ เป็นการอีโวตัวละครแล้วก็อาจจะลองสวมใส่ของให้น้องนิดหน่อยนะคะทุกคน เราจะเลือกเป็นตัวพ่อมดแล้วกันนะใส่แบบว่าสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักแล้วกัน เอาตัวนี้ซึ่งน้องเนี่ยเป็นธาตุแสงใช่ไหมแกธาตุแสงก็ใส่สัตว์เลี้ยงที่มันอาจจะเข้ากับธาตุแสงหน่อยธาตุมืด <laughs> สัตว์เลี้ยงที่เข้ากับธาตุแสงคือธาตุมืด แล้วก็อาจจะมีการอัปเดตตัวละครนะคะ ซึ่งเนี่ยในเมืองของเราใช่ไหมเราอ่ะมีห้องต่างๆ ในการผลิตของใช่ไหมคะ เนี่ยมันก็จะผลิตออกมากลายเป็นตัว up ตัวละครให้กับเราไงแก ซึ่งมันเลิศอยู่นะแกเดี๋ยวนะคะอัดไป โอ้เก่งเลย เก่งอยู่คนเดียวเลยคราวนี้ ซึ่งน้องนะคะสามารถ enchant skill ได้ด้วยนะคะทุกคนนี่ตอนนี้คือเวลเยอะสุดในรุ่นละคือเก่งสุดในรุ่นเลย แล้วก็สามารถใส่ของได้นี่เป็นบล็อกต่างๆ ที่เราได้มานะคะแล้วก็ equip ไป เราไม่พูดไม่ได้นะทุกคนระบบเนี้ยระบบตีบวกสัตว์เลี้ยงนะคะ ทุกคนเราอ่ะสามารถเอาสัตว์เลี้ยงที่เราไม่ได้ใช้อ่ะมา merge ก็คือเอาไปตีบวกให้กับสัตว์เลี้ยงของเราได้อย่างตัวเนี้ยพี่ปังเอามาตีบวกใช่ไหมพี่ปังก็สามารถ level up สัตว์เลี้ยงของพี่ปังได้ถึงเลเวล21 เลยนะ อันนี้คือสัตว์เลี้ยงแบบว่างๆเปล่าๆไม่ได้ใช้อ่ะเนี่ยเนี่ยเห็นปะเป็นตัวระดับ common อะไรพวกนี้ เห็นปะคะใส่เข้าไปเลยได้เรื่อยๆเลยนะแกแบบนี้ แล้วพอถึงในระดับหนึ่งทาดา เราก็สามารถที่จะ enchant skill ของน้องได้ค่ะ อย่างนี้เป็นต้น พี่จะลองนะ บึ้ง อ๋อ ตอนนี้เรายังแบบว่าอยู่แบบว่าเป็นเมืองเลเวล2อยู่ใช่ไหมทุกคนจะบอกว่า world ของเขาอะมีเยอะมากๆเลยนะคะ มีถึง8 world ให้เราไปลงดันกันนะ แล้วก็มีระดับ normal hard แล้วก็ hell นะคะ <laughs> มันจะไหวเหรอวะพี่บางอะมันไหวดี ตัวแกนดับพี่บางโคตรเก่งอะตอนเนี้ยเราจะมา build party ของเรากันนะ มาเริ่มแรก ขอใส่เป็นตัวละครแบบว่าที่ชอบก่อน บิวให้มันได้ประมาณหนึ่ง ตัวที่ให้บางใส่เนี่ยจะเป็นระดับ tier S นะคะทุกคนเป็น tier S เลยลุงแกนดับ <laughs> ขอตั้งชื่อว่าลุงแกนดับตัวนี้เนี่ยพี่บางอาจจะเอาออกนะคะแล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวนี้แทน เพราะว่าตัวเนี้ยเขาจะค่อนข้างเก่งกว่า เราไปลองดูตัวนี้โคตรเก่งอะแกแต่มันเป็นธาตุแสงกันหมดเลยนะไม่เป็นไรหรอกในเลเวลแรกๆเรายังพอไหวอยู่ น้ำกระทบแสงของเราต้องบอกว่ามันเหมาะอยู่นะ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลทรายใช่ปะแล้วน้ำอะก็ต้องการในทะเลทราย ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการเพิ่มคืออะไร น้ำแล้วก็แสงแค่นั้นเอง อุ้ยเก่งอะ ทุบตุ๊บกันหมดเลย นี่ค่ะ เริ่มค่ะ ไปค่ะ ตี เห็นปะ assassin มันเข้าหลังด้วยเวยก็ถือว่าเป็นทีมที่ดีของพี่เลยนะ ถ้า up เวลน้องขึ้นอีกกันสักหน่อยนึง คนละเวล20คนละเวล30เฉลี่ยเฉลี่ยกันไปนะ มันต้องสู้บอสได้แบบรวดเร็วแน่นอน แล้วเนี่ยเขามีการส่งเสริมทีมกันนะ เพราะว่าทีมของเราพอมันเป็นแบบว่าธาตุที่ใกล้กันนะมันจะมีการเพิ่มระดับของโล่ เวล2เลย เก่งเกิน เก่งมนุษย์ ความน่ารักของตัวละครพี่ปานะคะมันกำลังต่อสู้กับพวกตัวกิกกี้เนาะ ตัวกิกกี้นี่ก็คือเป็นตัวไข่ลานธีมของเขาคือเป็นของเล่นนะคะ ก็คือดีมาก น่ารัก เหมาะสมกับการเล่นสุดๆแกมันเพลินมากนะ มันจะหยุดเล่นไม่ได้นะเว้ย ถ้าเกิดว่าเริ่มแล้วอะ นอกจากที่เขาจะให้เราไปลง dungeon ธรรมดาแล้วนะทุกคนเขาก็ยังมีเป็น arena ด้วยค่ะ arena เนี่ยจะเป็น PVP นะ ให้เราเนี่ยได้สู้กับคน เราก็สามารถเลือกได้ว่าอยากให้ทีมการป้องกันของเราเป็นยังไงนะแล้วก็หรือว่าอยากให้ทีมที่เราไปต่อสู้เนี่ยเป็นยังไงนะคะทุกคน ตอนนี้พี่ปางมีค่าพลังอยู่ที่ 45,665 Attack นะคะทุกคน มันทำให้เราสามารถตีคนพวกนี้ได้เลยนะคะ เขาอะใส่เป็นตัวของ Legendary เข้ามานะ แต่เขาอาจจะมี Tier S ไม่เท่าเราไงเรามี Tier S ถึง3ตัวเลยนะแก งั้นขอลองตีคนที่เขาเก่งสุดๆเลยละกันมาลุย ขอเริ่ม battle เลยนะคะ แต่ละท่าแต่ละตัว skill เขาก็จะไม่เหมือนกันนะทุกคนบางก็เลยจะต้องแบบว่าอาจจะต้องมีการวางดักกันนิดนึง เออมาดิ เฮ้ย ไว้ไปเลยได้ไหม เฮ้ยเราโดนกระเด็นน่ะเมื่อกี้หุยหุย ไปค่ะ ตีเลยตีแรงๆนี่โดนสอนพิษสอนพิษตุ้มโดนกระเด็นไปแล้วหนึ่งกระเด็นไปแล้วหนึ่งเฮ้ยมันเข้าได้มันเข้าหลังมันเข้าหลัง เราจะต้องให้ตัวที่มันเป็นตัวโล่ของเรานะคะ กลับไปหน้าให้ได้ค่ะ ไม่งั้นเนี่ย แย่เลย แต่ตัวหลังของเขาก็ไม่ได้น้อยหน้านะ เพราะว่านี่ซานต้าของพี่ก็เข้าหลังเขาอยู่เหมือนกันขอดูขอดูขอดูนี่นี่นี่อย่างนี้อย่างนี้ ไปไปไป เขายังเข้าไม่ถึงตัวของเวทมนต์เรานะคะ ทุกคนเวทมนต์กับตัวธนูเราเนี่ยเขายังไม่ถึงนะ ตัวเนี่ยเขามีธนูเหมือนกันแต่ไม่ได้เก่งมาก พอได้พอตึงพอตึงอ่ะไปไปไป ตีวู้ชนะแล้ว และสำหรับในเกมนี้นะคะเขามี tokenomics ด้วยค่ะ ซึ่งสกุลเงินหลักของเกมนี้นะ จะชื่อว่า Magnite นั่นเองค่ะ สามารถแลกเปลี่ยนเป็น GMBX ได้แล้วก็มีประโยชน์หลายอย่างมากๆเลยนะคะทุกคน เช่นใน Magnite Shop เนี่ยเราก็สามารถที่จะมาซื้อเป็น Exclusive Pack ได้ หรือว่าเราจะใช้อัปเกรดมังกรของเราก็ได้นะคะ เราจะได้รับการฟอกนะคะ โดยการแลกเปลี่ยน Magnet Block ค่ะ แล้ว Magnet Block ของเราเนี่ยก็สามารถหาได้จากเหมืองแบบนี้นะคะทุกคน ซึ่งเมืองของเราจะต้องเลเวล 5 ก่อนนะ เจ๋งมาก แล้วเขาก็ยังมีระบบ Champion Oracle นะคะสำหรับระบบ Champion Oracle เนี่ยจะเป็นโทเค็นในเกมที่ใช้ในโหมดแข่งขัน Champion Tournament ค่ะ เขาเป็นเหรียญรางวัลหรือว่าเป็นเงินเดิมพันในเกมนะคะ ที่เราเนี่ยสามารถใช้ในการลงแข่งได้ และเราก็ยังสามารถแลกกลับเป็นโทเค็นจริงได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ GMBX หรือว่า MBX ได้นั่นเองค่ะ และสำหรับตอนนี้นะคะเขาก็มีกิจกรรมสุดพิเศษค่ะ เป็นการเฉลิมฉลองการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่นั่นเอง กับนี่เลยค่ะ Luna Server จะบอกว่า Luna Server กิจกรรมนี้เนี่ยเขาแจกเยอะมากเลยนะคะ จะเป็นภารกิจสำหรับผู้เล่นใหม่นะ จะทำ quest รายวัน แล้วก็สุ่มตั๋วกาชาได้ถึง 1,029 รางวัลเลย แล้วก็ยังมีเป็น New Dragon Training Event ค่ะ ซึ่งอีเวนต์นี้เนี่ยจะเป็นอีเวนต์ที่ให้เรารับของจากการอัปเดตมังกรของเรานั่นเอง และอีกอีเวนต์หนึ่งนะนั่นก็คือ Gem Box Enchantment Event นั่นเองค่ะ ซึ่งอีเวนต์นี้เนี่ยจะให้เราได้รับของไปตีบวกเพิ่มนะคะทุกคน เป็นไอเทมที่ใช้เพิ่มความสามารถของมังกรของเรานั่นเองอุ้ยดีจังเลยอะและก็ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมนะที่ให้เพื่อนๆเนี่ยได้ทดสอบพลังกันค่ะ และนี่ก็คือกิจกรรม Battle League พิสูจน์ความแข็งแกร่งนั่นเองค่ะ ชิงรางวัลมูลค่ากว่า 60,000 MBX เลยนะสำหรับรายละเอียดการเข้าร่วมนะเพื่อนๆก็สามารถดูในเกมได้เลยนะ เข้าไม่ยากค่ะ เพียงแค่เราใช้ Battle Coin นะสำหรับการเข้าร่วมนะคะ และ Battle Coin เนี่ยก็สามารถหาได้จากการซื้อ Battle Coin NFT เฉพาะเซิร์ฟเวอร์ Luna นะคะ และนำเข้าสู่ DApp เพื่อเข้าร่วมอัตโนมัติ เพื่อนๆสามารถรับ Battle Coin นะคะ ได้ทั้ง KIA Pool หรือ IMX Pool โดยใช้ฟังก์ชันเคลมนะคะ บนเพจ NFT ของ MBX นั่นเองค่ะ สามารถมาดูรายละเอียดในเกมได้นะ เขาบอกไว้ละเอียดอยู่ จะบอกว่าตอนนี้น้องเป็นเกมที่เพิ่งเปิดใหม่ใช่ไหมแล้วกิจกรรมเขาเยอะมากๆเลยนะคะ ใครที่กำลังตามหาเกมที่ทั้งภาพน่ารัก สนุกมีฟังก์ชันหลากหลายเล่นนะ แนะนำเลยค่ะสำหรับ Meta Toy Dragon Saga นั่นเองไม่ว่าถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ เดี๋ยวพี่ปานจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้ล่างคลิปนี้ให้นะ และใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของ soomnyvivii และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและอยากให้พี่บังเล่นเกมอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมโหลดมาเล่นกันนะสนุกมากภาพน่ารักสุดๆ